ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันวรรณวิภาไม้สนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเครือข่ายแรงงานพรรคก้าวไกล ดิฉันขออภิปรายเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พ.ศ.ซึ่งฉบับนี้เป็นร่างการเงินที่นายกเพิ่งเซ็นรับรองมาหมาดๆเลยค่ะสดๆร้อนๆเลยยังไงก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะเพราะนี่น่าจะเป็นร่างการเงินฉบับแรกของสภาชุดที่26หลังจากนี้ก็หวังว่าท่านจะเซ็นรับรองฉบับที่เหลือที่อยู่ในมือท่านด้วยนะคะ โดยเนื้อหาสาระของร่างฉบับนี้ค่ะแก้ไขทั้งหมด2ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่1คือการแก้ไขมาตรา4ที่เดิมนั้นเนี่ยไม่คุ้มครองภาครัฐ แก้เป็นให้กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับนี้นะคะบังคับใช้รวมไปถึงราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นๆของรัฐด้วย ในกรณีที่หน่วยงานเหล่านี้นะคะมีร่างพระราชบัญญัติหรือกฎกระทรวงระเบียบประกาศรองรับให้ใช้กฎหมายนั้นค่ะ แต่ ถ้าหากมีบทบัญญัติใดที่กำหนดสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานของผู้ปฏิบัติงานแรงงานข้าราชการหรือพนักงานราชการลูกจ้างเนี่ยที่ต่ำกว่ามาตรฐานของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ก็ให้ใช้ร่างพระราชบัญญัตินี้แทน และการตราพระราชบัญญัติหรือกฎกระทรวงระเบียบประกาศหรือการออกกฎหมายอื่นใดนะคะต้องไม่ต่ำกว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ ท่านประธานคะ เราหลายคนค่ะมักถูกสอนไว้ว่าให้เรียนเก่งๆจบสูงๆโตไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคน พ่อแม่จะได้เอาไปอวดข้างบ้านได้ค่ะว่ามีลูกหลานรับราชการอยู่ ดิฉันเองก็เคยถูกสอนมาแบบนั้นค่ะ แต่หารู้ไหมค่ะว่าเมื่อเราโตขึ้นมาแล้วเผชิญในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างทุ่งลาเวนเดอร์ขนาดนั้น แม้แต่วงการข้าราชการด้วยอันเองนะคะท่านประธานถ้าไม่มีเส้นสายด้วยแล้วเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ดิฉันต้องเรียนท่านประธานแบบนี้ค่ะว่าในหน่วยงานราชการนั้นก็ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่โดยเฉพาะคนที่ทำงานให้กับภาครัฐที่มีการแบ่งลูกจ้างเป็นหลายประเภทเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะท่านประธานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว พนักงานมหาวิทยาลัย หรือพนักงานจ้างเหมาลูกจ้างเหมาเอกชน นอกจากชื่อจะไม่เหมือนกันแล้วนะคะสิทธิสวัสดิการต่างๆก็ยังไม่เหมือนกันอีกด้วย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะมาจากมติครม.เมื่อปี 2541 ค่ะเรื่องการปฏิรูประบบข้าราชการโดยให้ส่วนราชการเนี่ยยุบตำแหน่งลูกจ้างนะคะประจำหมวดแรงงานเนี่ยแล้วถ่ายโอนไปให้เอกชนดูแลและดำเนินการแทน เพื่อปรับลดอัตรากำลังของภาครัฐ นอกจากนั้นนะคะในปี 2548 เนี่ยกรมบัญชีกลางก็ได้มีหนังสือเวียนค่ะถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆแจ้งส่วนราชการว่าให้ทำความเข้าใจการจ้างงานเอกชนดำเนินงานของราชการไม่ถือเป็นการจ้างลูกจ้างของส่วนราชการและไม่ถือเป็นการจ้างแรงงานในส่วนของราชการและเอกชนจะไม่มีสถานะเป็นลูกจ้างและนายจ้าง ทำให้ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและกฎหมายประกันสังคมค่ะ เข้าใจค่ะว่าท่านต้องการลดงบประมาณแต่วิธีการของท่านนั้นมันไม่ได้ลดแค่งบประมาณเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นการลดทอนสิทธิประโยชน์พื้นฐานที่ลูกจ้างหลายคนควรจะได้รับไปด้วย และก็เป็นปัญหาสะสมมาจนถึงทุกวันนี้ จนเกิดลูกจ้างส่วนที่แย่ที่สุดนั่นก็คือลูกจ้างในหมวดพนักงานจ้างเหมา ที่เป็นลูกจ้างตามโครงการหรือทำสัญญาจ้างแบบจ้างทางของเนี่ยแหละค่ะเป็นการจ้างเหมาด้วยจำนวนเท่านั้นเท่านี้ถ้าหมดสัญญาหรือไม่ได้รับงบประมาณก็จะไม่จ้างต่ออย่างที่ผู้ชี้แจงในห้องงบประมาณชี้แจงว่าถ้าท่านตัดโครงการนี้นะก็จะเลิกจ้างคนงานอะไรอย่างนั้นนะคะ ทำให้ไม่มีความมั่นคงเลยได้แต่ค่าจ้างไม่มีสิทธิประโยชน์ใดๆเลยไม่อยู่ในสถานะลูกจ้างนายจ้างกับหน่วยงานราชการเพราะไม่ได้ทำสัญญาด้วยสัญญาจ้างแรงงาน จนมีลูกจ้างกลุ่มนี้ที่ทำงานให้ส่วนราชการเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ 7-8 แสนคนเข้าไปแล้วค่ะท่านประธาน ดิฉันยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้เห็นภาพค่ะท่านไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลเลยค่ะ ในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของพวกเรานี่แหละ ท่านทราบไหมคะว่าแม่บ้าน240กว่าชีวิต ที่อยู่ในสภาและดูแลเราทำความสะอาดห้องเราให้เราดูผัดจนมันวับเนี่ยค่ะ ได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แม้จะหยุดตามที่สภาหยุดแต่ถ้าเดือนไหนหยุดเยอะนี่แทบไม่มีเงินใช้จ่ายเลยค่ะ ยกตัวอย่างที่เดือนไหนมีวันหยุดราชการเยอะๆสมมติเดือนกรกฎาคมอะไรแบบนี้หากทั้งเดือนเนี่ยหยุด15วันมาทำงานแค่16วัน ก็ได้ค่าจ้างรายวันแค่มาทำงานแค่16วันเท่านั้นค่ะ คือหยุดได้ค่ะแต่ไม่ได้ตังค์ แต่จะไม่หยุดไม่ได้ค่ะเพราะราชการหยุดกันหมด เป็นเพราะเขาไม่มีวันหยุดตามประเพณี หยุดปีใหม่สงกรานต์ก็ได้นะคะแต่ก็ไม่ได้ค่าจ้างอยู่ดี อีกทั้งยังไม่มีวันหยุดพักร้อนจะป่วยทั้งทีเนี่ยก็เบิกยากเบิกเย็นต้องมีใบแพทย์ก่อนหน้านี้ที่ฉันเป็นสสสมัยที่แล้ว ไม่ได้ค่าจ้างด้วยซ้ำนะคะ ทั้งที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานก็ระบุว่าลาป่วย3วันขึ้นไปถึงต้องมีใบแพทย์ ซ้ำร้ายกว่านั้นค่ะท่านประธานหากเกิดตั้งท้องขึ้นมานะคะพอใกล้คลอดก็ให้ลาออกไปก่อนเลยค่ะ คลอดเสร็จอยากมาทำใหม่ค่อยมาสมัครใหม่ นี่เราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆเหรอคะท่านประธาน ทั้งที่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยผิดกฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างชัดเจนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เนื่องจากมาตรา 4เนี่ยเขียนไว้ในพรบคุ้มครองแรงงานว่ากฎหมายนี้ไม่ได้บังคับใช้กับลูกจ้าง ในส่วนราชการส่วนภูมิภาคหรือส่วนงานอื่นของรัฐ ดูย้อนแย้งไหมคะ จนมีคนไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยค่ะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติงานไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายกำหนด และไม่ได้รับสวัสดิการใดๆเลย ทั้งๆที่ทำงานเช่นเดียวกับข้าราชการและลูกจ้างชั่วคราวกสม.เองก็เคยมีข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลนะคะตั้งแต่ปี 62 ว่าให้หามาตรการคุ้มครองสิทธิแรงงานขั้นพื้นฐานแต่มาจนถึงทุกวันนี้เรื่องก็ยังเงียบค่ะท่านประธานไม่มีการแก้ไขใดๆเลยจึงเป็นที่มาให้ดิฉันและเพื่อนสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยขอเสนอแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานในมาตรา 4 นี้ เพื่อให้ลูกจ้างของราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนอื่นๆเนี่ย ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายพื้นฐานขั้นต่ำให้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานฉบับนี้ด้วย เพื่อให้อย่างน้อยพวกเขาเนี่ยได้รับสิทธิขั้นต่ำอย่างที่ควรจะเป็น ไม่ใช่โดนเอารัดเอาเปรียบแล้วก็อ้างระเบียบอย่างที่ผ่านมา ในส่วนที่2ค่ะท่านประธานในการแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ก็คือเรื่องวันลาคลอดค่ะ ที่ปัจจุบันอยู่ที่98วันเปลี่ยนเป็น180วันโดยได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง90วันและประกันสังคมอีก90วันอีกทั้งยังสามารถให้สิทธิบิดาลาได้ด้วย ต้องเรียนท่านประธานแบบนี้ค่ะว่าเรื่องวันลาคลอดเนี่ยถูกถกเถียงกันมาอย่างยาวนานผ่านการต่อสู้กันมาอย่างเข้มข้น และมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างล่าช้า ดิฉันจะเริ่มตั้งแต่ปี 2533 ค่ะเรามีวันลาคลอดอยู่ที่60วัน โดยได้ค่าจ้างจากนายจ้างเพียงแค่30วัน บางที่พอรู้ว่าท้องนะคะก็ไล่ออก จนทำให้แม่ที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยต้องรีบกลับมาทำงานก่อน30วัน ส่งผลให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยไม่ได้กินนมแม่แถมยังต้องถูกส่งไปต่างจังหวัดเพื่อให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงอีก จากนั้นค่ะต่อมาในปี 2535 ก็มีหลายองค์กรนะคะรณรงค์เรียกร้องกฎหมายลาคลอดให้เป็น90วัน จนในที่สุดรัฐก็อนุมัติให้ลาคลอด90วันโดยได้รับค่าจ้างเต็ม แต่ เฉพาะข้าราชการเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุให้แรงงานภาคส่วนอื่นๆค่ะไม่พอใจที่รัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ยเลือกปฏิบัติ จากนั้นนะคะก็มีการรณรงค์กันอย่างเข้มแข็งค่ะมีการรวมตัวกันมากขึ้นจนปี 2536 แรงงานนับพันค่ะพากันเดินขบวนไปบ้านคุณชวนหลีกภัยนี่แหละที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นท่านน่าจะจำเหตุการณ์ได้ดี เพราะคนที่มารับเรื่องก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จนมาถึงวันที่ 25 เมษายน 2536 นะคะเกิดการชุมนุมยืดเยื้อหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องกฎหมายลาคลอด 90 วัน แกนนำถึงกับต้องประกาศอดข้าวลุกลามบานปลายไปจนถึงคนท้องที่มาร่วมเดินขบวนเนี่ยประกาศที่จะกรีดเลือดอดข้าวตอบโต้ไปอีกเพราะมีหลายคนกล่าวอ้างว่าผู้มาชุมนุมเนี่ยไม่ได้ท้องจริง จนในที่สุดค่ะรัฐบาลก็ออกกฎหมายให้แรงงานหญิงลาคลอดได้90วันโดยที่นายจ้างจ่าย45วันและประกันสังคมจ่ายอีก45วัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่มีการแก้ไขเพิ่มวันลาคลอดอีกเลย จนผ่านมาถึง26ปีค่ะในปี 2562 นะคะในรัฐบาลคุณประยุทธ์นี่แหละก็แก้ไขอยู่ค่ะไม่ใช่ไม่แก้ จาก90วันเป็น98วัน แต่ปัญหาคืออีก8วันไม่ได้ระบุค่ะว่าใครจ่ายค่าจ้าง แล้วอย่างนี้ใครจะลาคะ กลายเป็นแก้ก็เหมือนไม่ได้แก้ จะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการเรื่องวันลาคลอดเนี่ยผ่านการต่อสู้กันอย่างเข้มข้นและท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้เดินหน้าไปไหนถูกแช่แข็งนิ่งๆไม่มีการปรับมาถึง30ปีเพราะปี62ปรับก็เหมือนไม่ได้ปรับ และสาเหตุที่ดิฉันยื่นแก้ไขเป็น180วันเนี่ยก็มีคำถามเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้อง180วันไม่ใช่ดิฉันนอนฝันเห็นตัวเลขและตื่นขึ้นมานำเสนอต่อพรรคก้าวไกลนะคะไม่ใช่แบบนั้น ข้อเท็จจริงที่หลายคนทราบกันดีค่ะคือองค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟเนี่ยก็แนะนำว่าทารกควรได้รับนมแม่เพียงอย่างเดียวหลังคลอดอย่างน้อย6เดือน เพราะจะช่วยในการพัฒนาการเจริญเติบโตทางสมองของทารกอย่างเต็มที่และได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างเหมาะสมเติบโตสมวัยค่ะมีภูมิต้านทานลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและลดโอกาสเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนอกจากนี้นะคะในหลายประเทศเนี่ย ยังค้นพบว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยช่วยลดค่าใช้จ่ายในด้านสาธารณสุขของประเทศอีกด้วยเพราะการเจ็บป่วยในเด็กเนี่ยลดลง จึงเป็นที่มาว่าลาคลอดควรเป็น180วันหรือ6เดือน และมีการรณรงค์กันอย่างกว้างขวางค่ะรวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วย ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นวันสตรีสากลวันแรงงานวันงานที่มีคุณค่าเหล่าองค์กรแรงงานต่างจะออกมาเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายลาคลอดเป็น180วันเสมอ แต่จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ถูกแก้ไขค่ะ จะว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ค่ะท่านประธานล่าสุดมีมติครม.เมื่อวันที่11มกราคม2565เห็นชอบให้ลาคลอดเต็มคาราเบลไปเลยค่ะ188วัน โดย98วันแรกนะคะจ่ายค่าจ้างเต็มแต่90วันหลังค่ะจ่ายค่าจ้าง 50% แต่ เฉพาะลูกจ้างข้าราชการเท่านั้นอีกแล้วค่ะไทม์ไลน์คุ้นๆไหมคะ และให้ข้าราชการชายเนี่ยลาไปดูแลภรรยาและลูกหลังคลอดได้อีก15วัน ซึ่งถือเป็นเรื่องดีนะคะที่นำร่องไปแล้วแต่จะดีกว่านี้ไหมคะถ้าจะแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ไปด้วย ท่านประธานคะ ทุกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องการเพิ่มสิทธิประโยชน์ของคนทำงานให้มากขึ้นทีไรก็มักจะมีบางกลุ่มบางคนหรือนายจ้างออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะวันลาคลอดเนี่ยถ้าหากเพิ่มวันลาคลอดเป็น180วันแล้วเนี่ยลูกจ้างหญิงจะโดนเลิกจ้างบ้างล่ะจะย้ายฐานการผลิตบ้างล่ะเดี๋ยวก็แห่พากันท้องเต็มไปหมดบ้างล่ะ เรื่องเหล่านี้เมื่อปี36ตอนขอลาคลอด90วันก็เป็นแบบนี้ค่ะท่านประธานคำพูดเดียวกันเลย เหมือนกันเป๊ะ แต่พอประกาศใช้แล้วกลับไม่มีหรอกค่ะที่คนจะแห่กันลาคลอด เต็มที่ครอบครัวหนึ่งก็มีลูกไม่เกิน2คนและส่วนใหญ่ไม่ได้คิดจะมีลูกด้วยซ้ำ ดิฉันในฐานะแม่คนหนึ่งนะคะเจอคำพูดแบบนี้เข้าไปเหมือนโดนดูถูกเลยค่ะ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีลูกนั้นไม่ใช่แค่เพิ่มวันลาคลอดและจะแห่กันลาแห่กันมีลูกค่ะท่านประธาน การที่เราจะตัดสินใจมีลูกสักคนเนี่ยต้องประกอบไปด้วยปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพร้อมเศรษฐกิจการงานการเงินครอบครัว กว่าจะเลี้ยงลูกจนโตไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จนแม่หลายคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเลยด้วยซ้ำต้องมีคนดูแล นี่ก็เป็นอีกสาเหตุให้การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ครอบคลุมไปถึงสามารถมอบสิทธิ์ให้สามีลาไปช่วยดูแลภรรยาและลูกไม่เกิน90วันอีกด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยการดูแลลูกเนี่ยถูกผลักให้ตกไปเป็นภาระของแม่แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่ก็น่าจะมีคุณพ่อหลายคนนะคะที่อยากจะช่วยดูแลแต่ก็ไม่สามารถที่จะลางานมาดูแลได้ หรือกลายเป็นปล่อยให้คุณแม่ดูแลจนชินไปเลย นี่ถือเป็นการสร้างความเสมอภาคไปพร้อมกันด้วยค่ะ จากสิ่งที่ดิฉันพูดมาข้างต้นการเพิ่มวันลาคลอดไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจมีลูกเลยค่ะเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้น แล้วก็มีหลายบริษัทนะคะที่นำร่องไปแล้วด้วยแถมทำได้ดีด้วย ขออนุญาตเอ่ยนามค่ะไม่เสียหาย เช่นบริษัทศรีจันทร์หรือกลุ่มบริษัทในเครือ RB และยังมีอีกหลายบริษัทค่ะ รวมไปถึงแสนสิริด้วยค่ะที่ท่านนายกคุ้นเคยเป็นอย่างดี เนี่ยก็นำร่องไปเกินกว่ากฎหมายแล้วอันนี้ต้องชื่นชมนะคะ แล้วก็ไม่เห็นมีข่าวเลยค่ะว่าคนจะแห่กันลาคลอด สถิติท่านก็เห็นนี่คะว่าเด็กเกิดใหม่ลดลงทุกปีทุกปี จนท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขต้องออกมาเชิญชวนให้คนไทยมีลูกและปั๊มลูกกันจนผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ รวมถึงขยายวันลาคลอดด้วย นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วค่ะ ที่สภาจะริเริ่มด้วยการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ เพื่อนำไปสู่สิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆรวมถึงฉบับที่เพื่อนสมาชิกนำเสนอไปก่อนหน้าดิฉันด้วย ท่านประธานคะ วันมะรืนที่จะถึงนี้คือวันที่8มีนาคม หรือวันสตรีสากล เป็นอีกวันที่เหล่าพี่น้องแรงงานของดิฉันเนี่ยจะออกมาเรียกร้องต่อรัฐบาลให้ปรับปรุงสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับคนทำงานไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามให้มีสิทธิเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกัน ดิฉันหวังว่าวันสตรีสากลปีนี้พวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้ประชาชนและนี่ไม่ใช่ของขวัญค่ะ แต่เป็นการให้สิทธิขั้นพื้นฐานที่พวกเขาควรจะได้รับอยู่แล้ว ถ้าท่านเข้าใจเคารพและผลักดันสิทธิสตรีจริงๆ การรับร่างพรบทุกฉบับ ที่ในส่วนหนึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการส่งเสริมคุ้มครองแรงงานสตรี จะเป็นคำตอบได้ดีค่ะว่าท่านเข้าใจและพร้อมผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ในวันสตรีสากลมากน้อยแค่ไหน พิสูจน์ด้วยการกระทำค่ะไม่ใช่แค่คำพูด แล้ววันสตรีสากลรวมถึงวันแรงงานจะไม่ใช่แค่การเดินขบวนแล้วจบอีกต่อไปขอบคุณค่ะท่านประธาน